ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่2ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่7อรหันตวรรควรรณนา เรื่องที่4ร่องรอยของผู้สิ้นอาสวะ พระพุทธภาษิต ยัสสาสวาปริขีนา อาหาเรจะอนิสสิโต สุญญโตอนิมิตโตจะ วิโมกโขยัสสะโคจโร อากาเสวะสกุลตานัง ปทันตัสสะทุรันนยัง คำแปลผู้ใดสิ้นอาสวะแล้วไม่ข้องในอาหารด้วยตัณหา ผู้ใดมีสุญญตวิโมกข์และอนิมิตตวิโมกข์เป็นโคจร ร่องรอยของผู้นั้นตามได้ยาก เหมือนรอยเท้าของนกในอากาศ อธิบายความ อาสวะคือกิเลสหมักดองอยู่ในจิตใจของสรรพสัตว์ ทำให้มืดมนมัวเมา ท่านกล่าวไว้4ประการคือ 1. กามาสวะ อาสวะคือกาม 2. ภวาสวะ อาสวะคือภพ 3. ทิฏฐาสวะ อาสวะคือทิฏฐิ 4. อวิชชาสวะ อาสวะคืออวิชชา กามคือความใคร่และสิ่งที่น่าใคร่ ภพคือความเป็นและสิ่งที่เป็น รวมถึงความพอใจในการเกิด เพราะยังเพลินอยู่ในกาม อยากเกิดมาเสพกามอีก ไม่อยากพรากจิตไปจากกาม ทิฏฐิในที่นี้หมายถึงมิจฉาทิฏฐิ กล่าวคือความเห็นผิด ส่วนอวิชชาคือความไม่รู้ ความมืดบอดต่อกุศลธรรม และอกุศลธรรม ทั้ง4ประการนี้เป็นอาสวะ กิเลสที่หมักดองอยู่ในจิตใจของมนุษย์ ยากที่จะทำลายถ่ายถอนได้ ข้อว่าไม่ข้องในอาหารด้วยตัณหานั้น พึงทราบอาหาร4อย่างก่อน 1. กวลิงการาหาร 2. ผัสสาหาร 3. มโนสัญเจตนาหาร 4. วิญญาณาหาร กวลิงการาหาร หมายถึงข้าวและน้ำที่อาศัยบริโภคเลี้ยงร่างกาย ผัสสาหารหมายถึงผัสสะต่างๆ เช่นผัสสะทางตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ มโนสัญเจตนาหาร หมายถึงความตั้งใจ ความจงใจ ความหวังอันช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจของมนุษย์ได้ วิญญาณาหาร ความรู้ ความเข้าใจในสิ่งใหม่ๆ อันทำให้มีความรู้สึกชุ่มชื่น ที่อธิบายอย่างนี้เพื่อให้ง่ายให้คนทั่วไปพอคิดเข้าใจได้ อาหารที่กล่าวถึงในที่นี้หมายเอากวริงการาหารแต่ประการเดียว คือไม่ข้องไม่ติดในเรื่องอาหารการกิน ไม่ให้รสอาหารครอบงำ ไม่บริโภคด้วยการติดในรส แต่บริโภคด้วยวัตถุประสงค์ว่าเพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ได้ ไม่ต้องมีทุกขเวทนาเพราะความหิว ส่วนวิโมกข์2ได้อธิบายมาแล้วในเรื่องที่3ของวรรคนี้ บุคคลผู้สิ้นอาสวะสี่แล้วไม่ติดในอาหาร มีวิโมกข์ ชื่อว่าเป็นผู้มีร่องรอยอันใครๆตามหาได้ยาก เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เวรุวนารามเมืองราชคฤห์ ทรงปรารภพระอนุรุทธเถระมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ พระอนุรุทธเถระ วันหนึ่ง พระเถระเห็นว่าจีวรที่ใช้อยู่เก่าแล้ว จึงเที่ยวแสวงหาผ้าทำจีวรที่กองหยากเยื่อ หมายถึงกองขยะ เป็นต้น ในชาติที่สามนับจากอัตภาพนี้ ท่านมีภรรยาคนหนึ่ง บัดนี้หญิงนั้นเป็นเทพธิดาอยู่ในชั้นดาวดึงส์ชื่อชาลินี นางได้เห็นพระเถระเที่ยวหาผ้าอยู่ ก็นำผ้าทิพย์3ผืน ยาวผืนละ13ศอก กว้าง4ศอก คล้ายผ้าสารีของผู้หญิงอินเดียใช้ทั้งนุ่งและห่ม ไปวางไว้ที่กองหยากเยื่อแห่งหนึ่ง ให้ล่อแต่ชายผ้า คือกลบผ้าไว้ด้วยกองหยากเยื่อนั่นเอง ให้ส่วนชายผ้าล่อออกมาพอเห็นได้ ทั้งนี้เพราะรู้ว่าหากนำไปถวายโดยตรงท่านจะไม่รับ เพราะท่านถือผ้าบังสุกุล พระเถระเห็นผ้าแล้ว จึงถือเอาโดยคิดว่าเป็นผ้าที่คนสละแล้ว อาการอย่างนี้ท่านเรียกว่าถือเอาโดยบังสุกุลสัญญา ในวันทำจีวรพระเถระทั้งหลายในวัดเวรุวันมาช่วยกันทำมาก มีพระมหากัสสปะ พระสารีบุตร พระอานนท์เป็นต้น แม้พระศาสดาเองก็เสด็จมาช่วยร้อยด้ายเข้าในบ่วงเข็ม คืออาการสนเข็ม ฝ่ายเทพธิดาชาลินีเห็นดังนั้นจึงไปชักชวนชาวบ้านให้ทำอาหารมาถวายพระ ชาวบ้านมากันมาก อาหารก็มากเหลือเฟือ เมื่อพระฉันเสร็จแล้ว ข้าวต้มข้าวสวยเหลือเททิ้งเป็นกองใหญ่ พระทั้งหลายพากันติเตียนพระอนุรุทธว่าเลี้ยงพระเพียงเท่านี้ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องให้ญาติโยมนำอาหารมามากมายอย่างนั้น คงจะต้องการอวดว่ามีญาติโยมมากกระมัง พระศาสดาทรงทราบแล้วจึงตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่า อาหารที่มากมายอย่างนั้นไม่ใช่เพราะการบอกของพระอนุรุทธ แต่เป็นเพราะอานุภาพแห่งเทวดา พระขีณาสพเช่นอนุรุทธย่อมไม่ทำเช่นนั้น ย่อมไม่กล่าวคาถาพาดพิงถึงอาหาร ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตว่ายัตสาสวาปริขีนาเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ